สวัสดีค่ะ KruJaa Channel ตอนนี้เราอยู่ที่ Kanchanaburi ค่ะ เรากำลังจะนั่งรถทัวร์ไป Sangkhlaburi ค่ะ เรากำลังจะไปเที่ยวสะพานมอญแล้วก็ไปวัดหลวงพ่ออุตตมะด้วยค่ะนั่งรถทัวร์ไป อำเภอ Sangkhlaburi คนละ 160 บาท ใช้เวลา 4 ชั่วโมงค่ะ ไปกันเลย
เรากำลังนั่งรถทัวร์ไป Sangkhlaburi กันค่ะ ไปกันเลย
ตอนนี้เราถึง Sangkhlaburi แล้วค่ะ รถเมล์4 ชั่วโมงครึ่งค่ะ มาถึง Sangkhlaburi ต้องผ่านโค้ง 200 โค้ง ทางโค้งอันตรายมาก ต้องขับอย่างระมัดระวัง และรถเมล์ก็ค่อยๆ ใช้เกียร์หนึ่งแล้วก็ขับด้วยความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งค่อยๆมา ตอนนี้เราเข้าพักรีสอร์ทแล้วนะคะ ชิลๆรีสอร์ท รีสอร์ทน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ก็สะพานเหมือนกันเหรอคนละสะพาน
ใช่ค่ะพี่เป็นคนละ
ไอ้สะพานนี้ไปไหนอะ
สะพานนี้ก็ไปวัดศรีค่ะ
อ๋อไป ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานมอญแล้วค่ะ สะพานมอญเป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับ2ของโลก มีความยาวถึง 800 เมตรเลยค่ะ ยาวมากยาวไปจนถึงฝั่งนู้นเลยค่ะ วัดหลวงพ่ออุตตมะเลยค่ะ
ครับพี่ครับผมขออนุญาตนะครับ อันนี้พี่ทราบประวัติสะพานไม้ของที่นี่กันมาหรือยังครับ
ยัง อะค่ะ
เอาไปตอนที่รับผมขอแนะนำชื่อก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐกิจครับชื่อเล่นชื่อว่านิวนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อน้องเตยครับ
ครับก็สิ้นสุดของสะพานไม้ครับ ก็จะมีความยาวนะครับ ครับก็ 445 เมตร
ถึง 800 เมตรเลยค่ะ 800 เมตรเลยค่ะ
นะครับ เขาจะเริ่มก่อสร้างครับ ครับก็เมื่อปีพ.ศ. 2528 นะครับ ครับก็สร้างเสร็จนะครับ ก็เมื่อปีพ.ศ.
2530 ครับเขาก็ใช้เวลานะครับเขาก็สร้าง 2 ปีครับก็ใช้แรงงานนะครับ ทั้งหมดนะครับ 400 กว่าคนนะครับนี่ฝั่งไทยฝั่งนู้นฝั่งกะเหรี่ยงครับ
อืม
อยู่ 3 เชื้อชาตินะครับ ครับก็จะมี
ฝั่งนี้ฝั่งไทยฝั่งนู้นฝั่งมอญ
มอญใช่ครับนู้นฝั่งกะเหรี่ยงครับ
แล้วตรงไหนฝั่งนู้นกะเหรี่ยงอ่ะ
ใช่ครับครับก็จะมีอยู่ 3 เชื้อชาติครับก็จะมีมอญไทยกะเหรี่ยงครับ
<laughs> อ้าว อยู่ดีก็ร้องไห้
ส่วนฝั่งมอญนะครับ ทุกเช้าครับก็จะมีอาหารใส่บาตรครับ
เออ
ประมาณ6:45ถึง7โมงครับครับก็ถ้าเป็นฝั่งไทยครับช่วงวันเสาร์อาทิตย์ครับก็จะมีถนนคนเดินครับส่วนฝั่งกะเหรี่ยงครับทุกวันพฤหัสครับก็จะมีตลาดนัดวัดศรีสุวรรณาราม
เออ อืม อ๋อเออเออ
ครับก็สมัย แล้วแต่น้ำใจพี่จะให้เลยครับ
อืม <laughs> ของเราบ้านอยู่ตรงไหนนี่
บ้านอยู่ฝั่งไทยตอนนี้ครับ
อยู่ฝั่งไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ 12นะครับ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวน้องเขาจะเอาแป้งธนาคารมาปะแป้งให้ นั่นแน่ อืม อืม อืม
พี่คนนี้ไม่ป่าด้วย
<laughs> น้องบอกแล้วแต่จะให้อ่ะถ่ายรูปคู่กันหน่อย เอาตรงนี้ดีกว่าอ่ะตรงนี้จ้ะ โอเคตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานมอญค่ะเป็นสะพานไม้เก่าแก่และยาวมาก ยาวเป็นอันดับ2ของโลกเป็นสะพานที่สร้างเพื่อถวายหลวงพ่ออุตตมะค่ะที่นี่จะมีทั้งคนไทยคนมอญและก็กะเหรี่ยง3เชื้อชาติอยู่รวมกันที่นี่ค่ะ สังKhlaburi หรือเมืองสามหมอกตอนเช้าจะมีหมอกลงสวยงามอากาศเย็นสบายมากแล้วก็ ถ้ามา Sangkhlaburi แล้วเราต้องมาปะแป้งธนาคาเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ค่ะ ที่นี่มีคนมอญอาศัยอยู่และพูดภาษามอญด้วยค่ะ ครูจาก็มีเชื้อสายมอญนะคะคุณย่าก็เป็นคนมอญค่ะ เป็นคนมอญจังหวัดปทุมค่ะแต่ที่นี่มอญ Sangkhlaburi ค่ะเย้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะใส่ชุดมอญแล้วมาใส่บาตรกันตอนเช้าค่ะที่บริเวณสะพานไม้แห่งนี้ ตอนนี้เราชมบรรยากาศสะพานไม้ก่อนค่ะ สาวมอญสวยมากค่ะที่นี่เหมือนในเพลง สาวมอญแม่เมย ผู้หญิงมอญจะสวยมากค่ะผู้ชายก็จะคมเข้ม ผู้หญิงมอญจะผิวสวยมากเพราะว่าปะแป้งธนาคาค่ะ
นะคะพรุ่งนี้ใส่บาตรไหมคะ
ใส่ค่ะ
และพี่มีอาหารตักบาตรจองยังคะ
อ๋อ
ของหนูจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่
เป็นแบบไหนคะ
ค่ะประมาณอันนี้ติดแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวประมาณ 6 โมงจะโทรปลุกพวกพี่นะคะ
อ่าสั่นอยู่ ได้ค่ะ
แล้วของพี่เจอกันที่หาดสะพานฝั่งมอญแต่พี่ต้องรับโทรศัพท์หนูด้วยนะคะ
จ้าอ้าวแแล้วชุดก็มารับ
มารับที่หน้าร้านหนูพรุ่งนี้เช้าค่ะ
อ๋อร้านตรงไหนอะ
ของหนูจะเข้าไปในซอยหน่อยนึงค่ะเพราะว่าสวนค่ะเพราะว่าตรงนี้มันจะติดอาหารใส่บาตรค่ะมันจะแน่นเลยนะคะ
จะอ๋อ ถ่ายรูปคู่กันเนาะมา โอ้ยมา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  โอ้ย ชุดนี้สวย เฮ้ย เฮ้ยน่ารักเชียว
ได้นะคะได้ช่วงเสาร์
ถ่ายรูปคู่ได้นะคะแล้วแต่จะให้ค่ะ
สวยไหม สวย เขาใส่บาตรกี่โมง
ประมาณ6 โมงหนูโทรปลุกนะคะ แล้ว6 โมง 40เจอกันที่หัวสะพานฝั่งมอญค่ะ
อ๋อ
อันนี้6 โมงแค่ที่ถ้าไม่มาเร็วจะได้เห็นบรรยากาศตอนเช้าค่ะ
อ๋อ
เพราะบรรยากาศตอนเช้าจะสวยค่ะ
อืม
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
ค่ะ เฮ้ยน่ารักนะเดี๋ยวอัดวิดีโอก่อน
แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ชื่อก่อนค่ะสวัสดี
เดี๋ยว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  อ่ะสวัสดีใหม่
สวัสดีค่ะเดินเดิน
อ่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเปรี้ยวค่ะ ก็ซึ่งสุดของสะพานไม้นะคะ จะมีความยาวค่ะ 447
800 เมตร
แล้วก็445 เมตร
เขาเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพศ 2528 ค่ะ เมื่อก่อนค่ะรถ10ล้อข้ามไปข้ามมาทำให้สะพานนี้ค่ะ
นะคะ
พรุ่งนี้เช้าพี่
มีแล้วค่ะ มีเขาติดต่อมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะนั่งเรือไปดูวัดจมน้ำกันค่ะ อันนี้เป็นสะพานไม้สุวรรณคีรีค่ะ ช่วงเช้าๆก็จะมีนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนมาใส่บาตรตลอดแนวยาวนี้เลยค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดถนนคนเดินค่ะ แล้วก็มีรีสอร์ทเพราะฝั่งนี้คือฝั่งไทยค่ะ ส่วนฝั่งนู้นคือฝั่งมอญ ตอนนี้เราอยู่กันที่เฟย่าคาเฟ่ค่ะ เราจะมากินอาหารเย็นกันค่ะ เฟย่าคาเฟ่ Sangkhlaburi อยู่ติดกับสะพานไม้เลยค่ะ สะพานไม้สีสุวรรณ สะพานมอญอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวนะคะ ที่กวดน้ำก็มีให้ยืมจ้า
100 บาท พร้อมชุด เดี๋ยวเราไปใส่บาตรกันค่ะ
ดูได้นะคะ
เมื่อมองดูนก พกพิน บินลับไป เมื่อมองสายชน ถึงไหลริน ยามเหงา
กรวดน้ำค่ะ
เราถอนใจ เมื่อมองดูสายน้ำวน บินไป ไม่กลับ
อันนี้เขาเรียกอะไรอะข้าวเหนียวอะไรอะ
คนนี้ดำ
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำแท้เลยพี่จะดำแบบเนี้ย
กินกับน้ำตาลเหรอ
เอานะ มันหอมอะค่ะ
ขนม ขนมมอญข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
ใส่มะพร้าวใส่น้ำตาล
จ้าจ้า อาหารหมดนะ
มาชิมข้าวเหนียวดำ อืม
เราวันที่ห้า
มันจะกรุบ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 
อร่อยนะ
กรุบกรุบอร่อย หลังจากใส่บาตรตอนเช้า นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมานั่งทานโจ๊กกัน ราคาถูก 25 บาท
Long nights like domino,
นั่งยองๆกินชิคๆคูลๆ โจ๊กนั่งยองณฝั่งมอญ Sangkhlaburi
No sight how I'm gonna go. It's alright. I know what I gotta
กินโจ๊กหมูสับสามารถเติมเครื่องเคียงได้ไม่อั้น
down at times, but
มีต้นหอม ขิง กระเทียมเจียวและหมี่กรอบไม่อั้น รสชาติดีอร่อย 25 บาท
Free me from my wicked ways. I long to see through the haze. Long days waking up too late. Oh, it's alright. I'll be coming home soon.
พร้อมน้ำชาร้อนบริการฟรี มีปาท่องโก๋จิ้มนมด้วยค่ะ
Keep me from you.
หมาก็มีค่ะ
Oh, I try to live without your touch. The world is cold.
อันนี้ก็สวย อันนี้อะไรพระอาทิตย์เหรอ อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็แจ่ม อ่ะ โอเค อ่ะ อันนี้ ปะแป้งธนาคารก่อนค่ะ เอาชัดๆ เต็มชัดๆนะ นี่ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูป มิดเลย โอ้ ปกติถ้าเดือนวัดของสมเด็จย่ามาสร้างวัด ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ